สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลาการคลิปนี้มาดูน้องหมีทองกับพี่ทองกราวค่ะนี่ค่ะ รับแสงแดดอยู่ข้างหน้าต่างค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องมาเบิ้งน้องแมวด้วยค่ะเด้อ น้องแมวตากแดดน้องแมวรับแสงแดด ยามเช้าค่ะ แสงแดดสาดส่องมาที่ข้างหน้าต่างค่ะ หยอกแรงเหลือเกินนะหลอกหยอกพี่นี่ น้องหมีทองค่ะ หยอกพี่ทองกวาวหยอกไปหยอกมาก็จะตีพี่เขา เพราะว่าน้องหมีทองนี่จะขี้เล่นขี้ ไอชอบไปแกล้งพี่เขาค่ะ นี่ค่ะ น้องเล็กอะค่ะ ชอบไปแกล้งพี่ชาย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ